สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับหาก <coughs> หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ <coughs> อ่ะก็เหมือนเดิมนะครับนะ อ่าองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับนะจะมีองค์พิเศษอยู่สององค์สุดท้ายนะครับนะอ่าเดี๋ยวให้ดูผ่านๆก่อนนะพี่นะ อ่านี่ครับอ่าดูผ่านๆพอนะพี่นะผมว่าเผื่อมีพี่ๆบางท่านกอไปแล้วนะครับอ่ะไม่ว่ากันนะครับนะใครปิดก่อนได้ก่อนครับผม อ่ะ เริ่มเลยนะครับเตรียมกระดาษปากกาแคปรูปนะครับพี่ๆจดให้ดีเลยครับ <coughs> อันนี้นะครับเป็น เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่ นี่ครับเป็นของวัดบางขุนพรหมนะครับดูครับโอ้โหคราบกุเก่าๆเลยนะครับ เนี่ยครับ องค์มีน้ำหนักนะพี่นะหนักนะครับองค์นี้ดูสึกว่าหนักนะครับผมลองจับจับดูแล้วครับคือนะครับเป็นมวลสารของปูนเปลือกหอยนะครับนะ จะดูหนักๆหน่อยครับ <coughs> นี่ครับดูครับโอ้โหคราบกุครับพี่ดูครับอือหือ นี่ค่อนข้างหายากนะพี่นะพิมพ์เกศบัวตูมนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับอือหือคราบกุเดิมๆเลยนะครับพี่ๆอ่านี่ครับ อ่ะรายการที่หนึ่งครับ ต่อไปรายการที่สองครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะบางขุนพรหมนะครับดูครับโอ้โหดูครับกุดิพี่ <coughs> เนี่ยครับคราบกุชัดเจนนะครับ อ่าดูครับสวยๆเลยนะครับพี่ เนี่ยครับ ดูครับ เนี่ยพี่ๆดูดิเห็นไหม เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์พระประธานนะครับ อ่าดูครับโอ้โหสวยๆเลยครับ ด้านหลังนะครับเนี่ยครับสังเกตง่ายๆนะครับพี่บางขุนพรหมนะครับโอ้โหดูครับเป็นรูพุนเลยนะครับพี่เหมือนอันนี้ครับ <coughs> เหมือนรูฟองน้ำเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม คราบกุเน้นๆเลยนะครับพี่ เดิมๆนะครับนะรายการที่สองครับ ต่อไปรายการที่สามครับนี่ครับอันนี้เป็น เป็นพิมพ์เอ่อเกศบัวตูมนะครับนะ เนี่ยครับ โอ้โหดูครับกุนะครับพี่เห็นไหมพระเนื้อถึงกุนะครับนะพระนี่เนื้อถึงกุเลยครับ นี่ครับ <coughs> อ่าเนี่ยครับ นี่ครับถูกครับ คาบกุเก่าๆเลยนะครับพี่ดูครับเนี่ยครับพี่ๆท่านไหนนะครับชอบพระโซนแบบบางขุนพรหมนะครับนี่เลยครับพี่ มีมาเออรู้สึกว่าชุดนี้จะมีอยู่ สิบองค์นะครับพี่นะสิบองค์นะครับนะ บอกเลยนะครับว่าสวยทุกองค์นะครับนะสวยทุกองค์ครับ อ่ะรายการที่สามครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สี่ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่โอ้โห โอ้โหดูครับพี่เห็นไหม คราบกุนะครับขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับพี่ดูครับโอ้โห สวยงามจริงๆครับ <coughs> นี่ครับ โอ้โหดูครับคราบกุเดิมๆเลยนะครับพี่ อ่านี่ครับ นี่ครับอือหือ อ่ะด้านหลังนะครับอือหือดูครับ ขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยครับพี่ อ่านี่ครับรายการที่สี่ครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่พิมพ์ฐานแซมกุวัดบางขุนพรหมนะครับ โอ้โหดูครับพี่ดูคราบกุดีเห็นไหม เนี่ย ผมนี่อย่างชอบเลยนะครับพี่พระแบบนี้ครับคราบกุเดิมๆนะครับ โอ้โห ดูครับ เห็นไหมครับคราบกุนะครับพี่ เป็นผงกุบางขุนพรหมนะครับนะ นี่ครับโอ้โห อ่ะนี่ครับด้านหลังนะครับนี่ครับอือ อ่ารายการที่ห้าครับ ต่อไปรายการที่หกครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ โอ้โหพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับโอ้โหดูพี่เห็นไหม คือเนี่ยเขาเป็นคราบกุนะครับพี่คือเขาจะทับถมกันนะครับแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะสร้างเนื้อขึ้นมาใหม่นะครับพี่ เห็นไหมเลยเขาก็เลยเรียกคราบกุนะครับนะ จะเกิดอะไรนะเขาเรียกปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์อะไรนะ การเกิดออกซิเดชันหรือไงเนี่ยพี่นะผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ก็คือเขาจะสร้างเนื้อนะครับขึ้นมาใหม่เลยครับพี่ก็คือเรียกเป็นคราบกุนั่นแหละครับ เนี่ยครับ ดูนะครับพี่ๆเอ้ย คราบกุเดิมๆนะครับ <coughs> นี่ครับเป็นรูพุนคล้ายฟองน้ำเลยครับพี่ เนี่ยครับ รายการที่หกครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับกุบางขุนพรหมนะครับนะ โอ้โห <coughs> คาบกุเดิมๆเลยครับพี่ นี่ครับ คาบไข่คาบกุนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับพี่นะ ต่อไปรายการที่แปดครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> พิมพ์พระประธานนะครับ พี่ดูคาบกุดิ นี่ครับคาบกุแบบตามธรรมชาติเลยนะครับพี่ๆโอ้โหดูด้านหลังนี่เห็นไหม <coughs> ทั้งความเก่าทั้งคาบกุนะครับนะ โอ้โหบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับพี่นี่ ควรค่าแก่การรักษาไว้เลยนะครับนะ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ รายการที่แปดครับ ต่อไปรายการที่เก้าครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ โอ้โหดูครับเห็นไหมคราบกุมีบางๆนะครับพี่ <coughs> นี่ครับโอ้โหดูครับเกตทะลุซุ้มนะครับอ่านี่ครับ นี่ครับด้านข้างนะครับโอ้โหขอบตัดนะครับพี่ดู สวยๆเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นวัดระฆังไปฝากกูหรือเปล่าครับเนี่ย เพราะว่าขอบตัดนี่เป็นวัดระฆังเลยนะครับนะ เห็นไหมอ่านี่ครับ <coughs> รายการที่เก้าครับ ต่อไปรายการที่สิบครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับนะมีคราบกุเดิมๆเลยครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆกันนะครับดูครับโอ้โห เนี่ยดูครับพี่ครับกุเดิมๆครับ อ่ะนี่ครับด้านหลังนะครับ ดูครับโอ้โห อ่านี่ครับพี่ๆท่านไหนนะครับชอบบางขุนพรหมนี่เลยครับพี่รายการที่สิบครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับโอ้โหมวลสารนะครับดู ผงช็อกเอยนะครับพี่ๆดูครับเห็นไหมเป็นก้อนๆเลยครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่สวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับด้านหลังครับโอ้โห อ่านี่ครับรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับ <coughs> นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มีคราบกุด้วยนะครับพี่ นี่ครับมีคราบกุด้วยครับอ่าน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่นะ <coughs> เนี่ยครับดูครับคราบกุเดิมๆเลยครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ คราบไข่คราบเชื้อราเต็มเลยครับพี่ นี่นะรายการที่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่สิบสามครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่โอ้โหสวยงามครับมีเส้นบังคับพิมพ์เลยครับพี่ อ่าเนี่ยครับหลังเรียบนะครับนะ <coughs> อ่ะ นี่ครับโอ้โหดูครับ คราบฝุ่นคราบไข่นะครับพี่ อ่านี่ครับ อ่ะรายการที่สิบสามครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนี่ดูขอบพี่ๆเห็นไหม อ่านี่ครับ ครับคราบแป้งเดิมๆเลยครับพี่ มีเส้นบังคับพิมพ์นะพี่นะองค์นี้นะ นี่ดูครับโอ้โหดูครับ นี่ขอบตัดแบบวัดระฆังเลยครับพี่ ครับด้านหลังครับอ่า อ่ะรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ นี่ครับ <coughs> เป็นพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์พิมพ์ฐานคู่นะพี่นะเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ โอ้โหเก่าๆเลยนะครับนี่มีรอยปูไต่ด้วยนะครับหน้าด้านหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับนะ นี่ครับโอ้โห ครับพิมพ์ฐานคู่บางขุนพรหมนะครับนะ อ่าดูครับ สวยเลยนะครับพี่ นี่ครับนี่รอยปูไต่นะครับนี่อีกโอ้โหเต็มเลยครับ อ่ะรายการที่สิบห้าครับ ต่อไปรายการที่สิบหกครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีคราบแป้งครับพี่เนื้อขาวนวลนะครับ โอ้โหปึ๊กเลยนะพี่นะด้านหลังมีปึ๊กปึ๊กเลยครับ นี่ครับขอบตัดแบบวัดระฆังเลยครับอ่า นี่ครับโอ้โหคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับพี่ อ่ะนี่ครับด้านหลังนะครับดูครับโอ้โห เก่าเลยครับนี่มีมวลสารนะครับอันนี้มวลสารค่อนข้างละเอียดเลย อ่านี่ครับรายการที่สิบหกครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ <coughs> เนื้อแตกลายงาเก่าๆเลย ยาวด้านหลังมีรอเรือสอสลาสองแปดนะครับนะย่อมาจากรัตนสินศกนะครับนะสองแปด นี่ครับโอ้ยเหมือนว่าฝังเม็ดพระธาตุมาด้วยเปล่าครับเนี่ย นี่ครับจะมีนะครับผงช็อกมวลสารนะครับพี่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับมีครบเลย นี่ครับเม็ดเขียวเม็ดแร่ครับอ่า นี่เม็ดพระซุ้มกอเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับพี่นะ อ่ะด้านหลังนะครับนี่ครับรอสอสองแปดนะครับพี่พี่ อ่าครับจัดไปเลยครับนะรายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดครับ <coughs> นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่องค์นี้ผ่านการลงรักมาด้วยครับ อ่ะนี่ครับ โอ้โหดูครับเก่าๆเลยนะพี่ดู นี่ครับด้านหลังนะครับนี่มีเม็ดข้าวสุกนะครับนะมวลสารดีมากครับหลังกระดานนะครับพี่นะหลังกระดานครับ อ่ะรายการที่สิบแปดครับ นี่ครับรายต่อไปรายการที่สิบเก้าครับนี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยครับตรงนี้ โหเนื้อเก่าๆเลยครับพี่เนื้อขาวนวลดีครับ หลังกาบหมากนะครับพี่นะหลังกาบหมากครับ นี่ครับโอ้โห เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อขาวนวลนะพี่นะเนื้อแบบ เป็นก้อนๆเลยนะพี่ดูดิเห็นไหม โอ้โห นี่ครับด้านข้างครับ นี่ครับอือหือ อ่ารายการที่สิบเก้าครับ เอาไปรายการที่ยี่สิบครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เป็นยุคต้นนะครับ เอ่อวันนั้นผมเอาเนี่ยครับโซนแบบนี้มานะครับโอ้โหมีพี่ๆมาปิดกันเต็มเลย อ่ะองค์นี้มาแล้วนะครับพี่พี่ๆท่านไหนที่พลาดอ่า อี พี นั้นไปนะครับนี่เลยครับพี่องค์นี้นะครับมาแล้วนะครับ หายากจริงๆนะพี่นะเนื้อโซนแบบนี้ครับ เนี่ยครับเป็นยุคต้นนะครับพี่เราดูเห็นไหม เนื้อองค์พระจะมีเชื้อราคราบขาวๆเลยนะครับพี่คราบเก่าๆเลยครับ เนี่ยครับเนื้อออกแก่ว่านด้วยนะครับพี่ นี่ครับด้านหลังครับ ดูครับเนื้อยุบย่นนะครับตามกาลเวลาครับอ่ะ รายการที่ยี่สิบครับ <coughs> ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่ค่าแป้งเดิมๆนะครับพิมพ์ทรงชัดเจน นี่ครับด้านหลังมีมวลสารนะครับโอ้โหขอบตัดแบบวัดระฆังเลย นี่ครับเส้นซุ้มอวบอิ่มนะครับพี่ดู โอ้โหดูครับ ด้านหลังนะครับดู เนี่ยครับมวลสารค่อนข้างละเอียดเลยครับพี่ๆสังเกตดูครับ อ่ารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จดำนะครับพี่ๆโอ้โหเนื้อหาปึ๊กๆเลยนะครับดูครับ เก่าๆเลยนะครับ <coughs> มีแร่นะครับนะดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดน้ำเจ็ดท่าเจ็ดสระนะครับนะ เนี่ยครับ นี่ครับโอ้โหเม็ดเขียวเม็ดแร่ครับพี่ดูครับ พวกดินเจ็ดโป่งอย่างนี้นะครับเขาจะเรียกว่าพวกเม็ดแร่นะครับนะ นี่ครับ ดูดิพี่เห็นไหมมวลสารจัดจ้านมากเลยครับ นี่ครับ ดูครับพี่ อ่านี่ครับ นี่ดูครับเก่าๆเลยนะครับพี่ สมเด็จดำนะครับนะสมเด็จดำครับรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับ <coughs> นี่ครับอันเอ่อองค์นี้ถ้าเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับนะ นี่ครับโอ้โห เนื้อเก่าๆเลยครับพี่ เป็นของบางขุนพรหมนะครับนะ นี่ครับโอ้โหพี่ดูคราบนี่เห็นไหม คราบขาวเลยนะครับนะคราบแป้งเลยครับพี่ สวยๆเลยนะครับ อ่านี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โห เป็นหลังสังขยาเลยนะพี่นะแบบนี้นะครับ อ่ะรายการที่ยี่สิบสามครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับ นี่ครับ <coughs> เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อโซนออกแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะครับพี่ เนี่ยครับฐานคมดีนะพี่นะฐานคมดีนะครับ โอ้โหดูครับหนึกนุ่มเลยนะพี่นะด้านหลังนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆนะพี่ดูเนื้อดิเห็นไหม มีความหนึกนุ่มแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ อ่านี่ครับโอ้โห ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับนี่ครับพี่โอ้โหมาแล้วครับ นี่โอ้โหพร้อมสร้อยทองเส้นเบลิ่มเลยครับพี่เห็นไหม พร้อมขึ้นคอนะครับนะพร้อมขึ้นคอเลยบอกเลยองค์นี้นะครับสวยจริงนะครับนะไม่ติ่งหนังนะครับพี่ ดูเนื้อนะพี่ ปึ๊กแล้วครับดูครับ นี่ครับ อือหือเห็นไหมเม็ด <coughs> ผงช็อกนะครับ ผงวิเศษนะครับ อย่าดูนะครับพี่ เนื้อแตกลายด้วยครับ นี่ครับ ดูนะครับพี่ <coughs> บอกเลยว่า สวยงามครับพี่ ถ้าพระแบบนี้นะครับนะ อยู่ในมือเซียนนะพี่นะ ผมบอกเลย หลายตังเลยนะครับนะ แต่ผมเอาไม่แพงนะครับนะ ผมเอาไม่แพง องค์นี้ผมเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะ โอ้โห ดูดิพี่เห็นไหม เนี่ยครับ องค์นี้ผมเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะ ใครไม่ไหวนะครับนะ ผ่านก่อนได้นะครับนะ ใครไม่ไหวผ่านก่อนได้เลยครับพี่ หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนเลย เนี่ยครับ พร้อมสร้อยทอง พร้อม เอ่อ พร้อมขึ้นคอนะครับพี่ พร้อมขึ้นคอเลย ดูนะครับ นี่นะเขาจะเรียกว่าลายกระดูกงูนะครับ โอ้โห ดูดิพี่ เงาเงาวับวิ้งวับเลยนี่ เส้นเบลเริ่มเลยนะพี่นะดู นะ เปรียบเทียบกับนิ้วนะพี่ ประมาณ หนึ่งสอง หนึ่งส่วนสามของนิ้วผมเลยเนี่ยพี่ดูเห็นไหม เส้นใหญ่นะครับนะ อ่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับนะ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ อันนี้ก็พร้อมสร้อยทองพร้อมขึ้นคอนะครับ เป็น สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อนะพี่ โอ้โห สวยงามนะครับ โอ้โห ดูด้านหลัง ดูกันครับ <coughs> ดูดิพี่ ดูเนื้อดิเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ ดูครับพี่ ดูมวลสารนะครับ นี่มีเส้นใต้ฐานคมๆเลยครับ บอกเลยนะครับว่าถ้าพระแบบนี้นะพี่ เออ นี่เม็ดข้าวสุกนะครับ มวลสารต่างๆนะครับ เม็ดปูนเปลือกหอยผงเนี่ยครับ ผงขี้เถ้าใบลานนะครับ พระไม่หักไม่บิ่นไม่ซ่อมนะพี่นะ พระไม่หักไม่บิ่นไม่ซ่อมนะครับ เดี๋ยวครับ เห็นหรือเปล่าด้านบนเนี่ยมันพอดีแสงไฟนะครับพี่ เอาเนี่ยครับ พระสวยสมบูรณ์ perfect นะพี่นะ สมบูรณ์ perfect เลยครับพี่ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ <coughs> นี่ครับ โอ้โห นี่มีรอยปีนะครับนะ มีรอยปีครับ นี่ครับพี่ดูนะดูนะครับโอ้พระสวยๆเลยครับพี่บอกเลยว่า ถ้าอยู่ในมือเซียนนะครับหลายตังค์นะพี่นะหลายตังค์เลย หลักหมื่นถึงเกือบเกือบปลายๆได้เลยนะพี่นะ เนี่ยครับถ้าแบบอยู่ในแบบในมือเซียนอย่างนี้นะครับนะ <coughs> ผมเอาไม่แพงนะครับนะองค์นี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ องค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะนี่ครับพร้อมสร้อยทองพร้อมขึ้นคอเลยครับพี่ นี่ครับโอ้โหสวยงามครับพี่ <coughs> อ่ะนี่ครับใครไม่ไหวผ่านก่อนได้เลยนะครับพี่นะใครไม่ไหวนะครับ ผ่านก่อนได้เลยครับดูครับเนี่ยเห็นไหม พระสวยนะครับกรอบก็สวยสร้อยก็สวยนะครับพี่ เนี่ยดูดิโอ้โห แหม สวยงามจริงๆนะครับดู อ่านี่ครับพร้อมขึ้นคอเลยพี่ดูโอ้โห ดูดีมีสง่าราศีเลยนะครับนะถ้าคล้องได้คล้องนะครับ อ่ะ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก่อนจะไปนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะ มีสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับนะหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับนะครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ